ตอนที่ 398 ความแตกต่าง ในห้องประชุมสภามีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในหมู่ขุนนาง ถึงวิธีการฝึกฝนผู้สืบทอดตำแหน่งผู้ฝึกฝน เราได้ทวงคืนทรัพยากรสำคัญมากมาย และได้เพิ่มเกณฑ์การแลกเปลี่ยน ขุนนางอู่หลานอดไม่ได้ที่จะเอ่ย จิน เจ้าคิดว่าเราจำเป็นต้องตัดทรัพยากรต่อไปอีกเหรอ แบบนี้ทรัพยากรมันก็หายากขึ้นนะสิ หายากตรงไหน จินนั่งส่ายหัว ตอนที่ผู้อาวุโสหยวนอ่อนแอค่ายผู้ฝึกฝนทั้งหมด ไม่มีขุนนาง แม้แต่คนเดียว ตอนนั้นไม่มีทรัพยากรดีๆเลยด้วยซ้ำผู้อาวุโสหยวน เข้าใจเพียงการดำเนินการปกครองของต้นกำเนิดโลก แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นขุนนางเหรอ ตอนที่ข้าอ่อนแอค่ายผู้ฝึกฝนมีเพียงผู้อาวุโสหยวนเป็นขุนนาง และทรัพยากรก็หายากมาก แต่ข้าก็ผ่านมาได้ ดูหลัวเฟิงสิ เทพจินกล่าวว่า หลัวเฟิงก้าวขึ้นมาจากจุดต่ำสุดของจักรวาลหุนหยวน อันอ่อนแอในดินแดนต้นกำเนิดบ้านเกิดของเขาทรัพยากรสามารถถูกมองข้ามได้ ต่อมาเขาต้องฝ่าฟันความยากลำบากเพื่อไปถึงพื้นที่แกนกลางของโลก ต้นกำเนิด ดินแดนแห่งต้นกำเนิด และยังคงยากจนข้นแค้น ในเวลานั้น ดินแดนแห่งต้นกำเนิดถูกครอบครองโดยสองอาณาจักรโบราณ และทรัพยากรเกือบจะถูกยึดครองโดยพวกเขา เมื่อหลัวเฟิงออกจากดินแดนต้นกำเนิด และไปถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำ เขายังคงยากจนและไม่สามารถหาสายเลือดหุนหยวนได้ สามารถซื้อได้เพียงเศษเสี้ยวของสิ่งมีชีวิตหุนหยวนระดับต่ำ จินกล่าว สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงอะไรล่ะ มันแสดงให้เห็นว่าทรัพยากรที่น้อยลงสามารถดึงศักยภาพที่แข็งแกร่งขึ้น ออกมาได้ จินกล่าว หากได้รับมากเกินไปผู้สืบทอดเหล่านี้จะไม่ห่วงแหนมัน หลัวเฟิงพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม ท่านจินรู้จักข้าดีจัง และข้าเห็นด้วยกับที่ท่านจินพูดนะ ผู้สืบทอดผู้ฝึกฝนต้องปรับตัวให้เข้ากับ วิธีการฝึกฝนแบบประหยัด ซึ่งทรัพยากรมีจำกัด แต่ยังคงสามารถบรรลุถึงขั้นสูงสุดของราชาเทพได้ นั่นหมายความว่าพวกเขาก็สมควรได้รับการฝึกฝน ด้วยเงื่อนไขที่จำกัดการบรรลุถึงขั้นสูงสุดของราชาเทพ การเป็นกึ่งหุนหยวนนั้นยากยิ่งกว่าตอนนี้มาก ผู้ที่ถูกคัดกรองภายใต้เงื่อนไขเช่นนี้ เมื่อเผชิญกับทรัพยากรชั้นยอด อาจก้าวกระโดดออกมาจากกรงถักได้ หลัวเฟิงกล่าว ตัวเขาเองพยายามดึงศักยภาพของทรัพยากรทุกอย่างออกมา เส้นทางการฝึกฝนของหลัวเฟิงก็พิสูจน์ให้เห็นอีกจุดหนึ่ง ผู้อาวุโสหยวนกล่าว เมื่อเขาก้าวเข้าสู่ขั้นจักรพรรดิเทพ เขาก็สำรวจเส้นทางอย่างมืดมิด โดยไม่มีมรดกใดๆให้อ้างอิง มรดกที่เราทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ พิสูจน์แล้วว่าเป็นอันตราย อู่หลานก็เห็นด้วยเช่นกัน ยิ่งพลังอำนาจแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ผลกระทบจากมรดกของพวกเขาก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น มันทำให้ผู้สืบทอดยากที่จะเดินตามเส้นทางของตนเอง ข้าคิดว่ามรดกใดๆที่หลุดออกมาจากกรงถักนั้นไม่ควรถูกเผยแพร่ ผู้อาวุโสหยวนกล่าว ปล่อยให้ผู้สืบทอดสำรวจด้วยตนเองเถิด เห็นด้วย ข้าเห็นด้วย ขุนนางพากันพยักหน้าทีละคอนอ พวกเขาเคยเดินบนเส้นทางที่ผิดพลาดมามากมาย และประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดก็พิสูจน์ให้เห็นจุดหนึ่ง นั่นคือการจะเป็นขุนนาง ต้องอาศัยการสำรวจด้วยตนเอง เรื่องทรัพยากรเหรอ ในยุคนี้ตามประสบการณ์ของหลัวเฟิง ผู้อาวุโสหยวนยิ้ม ปล่อยให้ผู้สืบทอดเติบโตภายใต้ทรัพยากรที่หายากเถิด เมื่อพวกเขาเก่งกาจเพียงพอแล้ว ก็จัดหาทรัพยากรให้ตามนั้น ตามกฎเกณฑ์ทางประวัติศาสตร์ ประสบการณ์การฝึกฝนในยุคใหม่ส่วนใหญ่ จะอ้างอิงถึงประสบการณ์การบรรลุของขุนนางคนใหม่ ท่านหลัวเฟิงก็มาจากโลกต้นกำเนิดเช่นกัน โม่หมานกล่าวอย่างประหลาดใจ จนถึงตอนนี้ มีเทพ8องค์ที่ถือกำเนิดขึ้นจากโลกต้นกำเนิด แสดงให้เห็นว่าแม้เราจะสร้างโลกนับพันล้านที่มีสิ่งมีชีวิตมากมาย แต่พรสวรรค์และคุณสมบัติโดยกำเนิดกลับมีข้อบกพร่อง โลกที่เราสร้างขึ้นนั้นแตกต่างจากโลกต้นกำเนิดอย่างสิ้นเชิง ผู้อาวุโสหยวนกล่าว ในฐานะผู้ครอบครองกฎแห่งการดำเนินไปของฮุนหยวน เขามุ่งมั่นสร้างโลกต้นกำเนิดมาโดยตลอด แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ ทรัพยากรในอนาคตควรโน้มเอียงไปทางโลกต้นกำเนิดมากกว่านี้ อู่หลานกล่าว ท้ายที่สุดแล้ว มีเพียงโลกต้นกำเนิดเท่านั้นที่จะสามารถให้กำเนิดเทพองค์ใหม่ได้ ข้าคิดว่าเขตแดนผู้ฝึกฝนทั้งหมด ควรห้ามปรามการมีอยู่ของผู้ฝึกฝนประเภทภัยพิบัติ หลัวเฟิงกล่าว ผู้ฝึกฝนที่รับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจากโลกต้นกำเนิดเป็นทรัพยากร อาจบรรลุผลสำเร็จบางอย่าง แต่กลับตัดความหวังของสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งหมดในโลกต้นกำเนิด ความเคียดแค้นเหยื่อที่อ่อนแอของผู้แข็งแกร่ง หลัวเฟิงเข้าใจเป็นอย่างดี แต่ภัยพิบัติที่สังหารสิ่งมีชีวิตในอาณาจักร แม้จะผ่านยุคการกลับชาติมาเกิดหลายยุคสมัย และเก็บเกี่ยวสิ่งมีชีวิตจากโลกต้นกำเนิดอย่างต่อเนื่องนั้นไม่ควรมีอยู่ ท่านหลัวเฟิงข้าเป็นผู้ฝึกฝนประเภทภัยพิบัติ จินมองไปที่หลัวเฟิง ข้าก็เช่นกัน นายกู่มองไปที่หลัวเฟิง จินมองไปที่หลัวเฟิง ข้าเกิดมาในเผ่าปีศาจ การทำลายล้างภายใต้อิทธิพลของโลก ต้นกำเนิดโชคชะตาของข้าคือการทำลายล้างทุกชีวิต ข้าได้ลงสู่การทำลายล้างเชี่ยวชาญการทำลายล้าง และในที่สุดก็ได้เป็นเทพ สำหรับเส้นทางการฝึกฝนของข้าชีวิตทุกชีวิต ควรเป็นทรัพยากรของข้านายกูกล่าวอย่างเฉยเมย แม้ในอนาคตข้าก็ยังต้องการซากศพของบรรพบุรุษ แต่ละคนเป็นทรัพยากรของข้า ทุกเส้นทางมีความหมายในตัวของมันเอง จิน มองไปที่หลัวเฟิง ผู้ฝึกฝนประเภทภัยพิบัติย่อมมีความหมายของการดำรงอยู่ การทำลายล้างอันบริสุทธิ์ไม่อาจให้กำเนิดชีวิตได้ หลัวเฟิงกล่าว แม้แต่เจ้าก็เข้าใจถึงความลึกลับของชีวิตบางส่วนแล้ว เส้นทางการทำลายล้างดั้งเดิมที่จินเชี่ยวชาญนั้น แท้จริงแล้วประกอบด้วยชีวิตบางส่วน มิเช่นนั้นก็ไม่สามารถก่อตัวเป็นสิ่งมีชีวิตได้ ข้าลงสู่การทำลายล้างเพื่อก้าวข้าม และเชี่ยวชาญการทำลายล้างในที่สุด จิน กล่าว ผู้ฝึกฝนแต่ละคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน การเติบโตของเส้นทางไม่ควรถูกจำกัด เส้นทางใดๆก็สามารถให้กำเนิดเทพได้ มิงหวงกล่าวอย่างเย็นชา เส้นทางแห่งบาปที่ท่วมท้นทำลายชีวิตนับไม่ถ้วน ไม่ควรมีอยู่ บาปคืออะไรล่ะ ในกู่มองหมิงหวง ในห้วงมิติหุนหยวนอันไร้ขอบเขตนี้ มีเพียงความแข็งแกร่งและความอ่อนแอเท่านั้น บาปคือสิ่งที่หัวใจ เจ้าเชื่อหมิงหวง เจ้าใจแคบเกินไปแล้ว เราทุกคนล้วนมีชีวิต หลัวเฟิงกล่าว ดังนั้นเราควรมีเมตตาต่อผู้ที่อ่อนแอ เราทุกคนล้วนเกิดมาจากความอ่อนแอทั้งสิ้น ผู้ที่อ่อนแอล่าเหยื่อผู้มีอำนาจ ตาย เพราะความอ่อนแอนั่นคือโชคชะตา นายกู่กล่าวอย่างใจเย็น ผู้อาวุโสหยวนรู้สึกปวดหัวเมื่อเห็นภาพเหล่านี้ หลายปีก่อนเหล่าขุนนางก็เคยขัดแย้งกัน จินนายกู่และโม่หมานถือเป็นกลุ่มเดียวกันแน่นอนว่าท่านโม่หมานไม่ได้สุดโต่งเท่าจินและนายกู่เขาค่อนข้างชื่นชมวิธีการฝึกฝนผู้แข็งแกร่งล่าเหยื่อผู้อ่อนแอจิตใจของหมิงหวงมีเมตตา และอู่หลานก็ชื่นชมหมิงหวงมากพวกเขาถือเป็นกลุ่มเดียวกัน หยวนครอบคลุมทุกสิ่งและสตาร์ไลท์เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ไม่ได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้ ดูเหมือนว่าทัศนคติของหมิงหวงและหลัวเฟิงจะคล้ายกันและการต่อสู้จะดุเดือดยิ่งขึ้นในอนาคตผู้อาวุโสหยวน รู้สึกสิ้นหวังอย่างมาก ก่อนหน้านี้หมิงหวงฝ่ายตรงข้ามที่แข็งแกร่งที่สุดค่อนข้างโดดเดี่ยวแต่การเข้ามาของหลัวเฟิงผู้ฝ่าฝืนกฎด้วยกำลังค่อยๆ เสริมสร้างความแข็งแกร่งของสองฝ่ายหลักความเมตตาต่อผู้อ่อนแอเหรอ ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดจะไม่สงสารผู้อ่อนแอจินโต้กลับ หลัวเฟิงเจ้าก็ฝึกฝนเต่าแห่งชีวิตหุ่นหยวนและความตายเจ้าไม่เข้าใจหรือว่าสุดท้ายแล้วผู้อ่อนแอจะถูกทำลายจิน การทำลายล้างคือการปกป้องชีวิตหลัวเฟิงมองเขา ทั้งสองฝ่ายต่างศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับชีวิตและการทำลายล้างอย่างลึกซึ้งแต่แนวทางของพวกเขานั้นแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายจะช่วยให้พวกมันเติบโตได้ดีขึ้นโม่หมานกล่าวท่านหลัวเฟิง ตอนที่ท่านยังเติบโตท่านก็ต้องเผชิญกับหายนะในความอ่อนแอของท่านท่านได้เผชิญหน้ากับอสูรยักษ์เขาทองต่อมาท่านได้เผชิญหน้ากับอสูรเซกเตอร์ ผู้ฝึกฝนหายนะเช่นนี้สามารถเป็นแรงผลักดันอันทรงพลังให้กับผู้ฝึกฝนคนอื่นๆได้ผู้ฝึกฝนหายนะที่เราต้องกำหนดเป้าหมายสามารถทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกต้นกำเนิดได้หลัวเฟิงกล่าว เมื่อเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นผู้ฝึกฝนที่อ่อนแอไม่มีโอกาสแม้แต่จะต่อต้านเลยด้วยซ้ำเห็นด้วยในที่สุดผู้อาวุโสหยวนก็พูดขึ้นหยุดเถียงกันเสียทีเรามายึดถือกฎเกณฑ์เดิมๆกันเถอะก่อนอื่นมีความคิดว่า สามารถนำไปปฏิบัติภายในเขตแดนสมบูรณ์ของเจ้าเองได้ในพื้นที่กว้างใหญ่อื่นๆของเขตแดนผู้ฝึกฝนเราจะดำเนินกลยุทธ์แบบปล่อยอิสระต่อไปประการที่สองหากการโน้มน้าวไม่ได้ผลจงอาศัยกำลัง หากใครสามารถเอาชนะความพยายามร่วมกันของขุนนางท่านอื่นได้ เมื่อนั้นเราจะทำตามการตัดสินใจของพวกเขา หากพวกเจ้าไม่มีกำลังจงอดทน เมื่อผู้อาวุโสหยวน ผู้จบขุนนาง ทั้งหลายก็เงียบลงเอาชนะขุนนางคนอื่นๆ เพียงลำพังงั้นเหรอ ในโลกหุนหยวนอันไร้ขอบเขตไม่มีใครทำแบบนั้นได้ ไม่มีทาง หลัวเฟิงถอนหายใจอย่างเงียบๆ ขุนนางต่างมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ต้องหาจุดร่วมโดยรักษาความแตกต่างนี้ไว้ ครั้งหนึ่งสมัยที่เขายังอ่อนแอหลัวเฟิงคิดว่า การเป็นขุนนางจะทำให้เขาสามารถสร้างกฎเกณฑ์ต่างๆขึ้นมาจากความคิดของตนเองได้อย่างสมบูรณ์ แต่บัดนี้ในฐานะขุนนาง เขาตระหนักได้แล้วว่า ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงของเขายังคงมีจำกัด ไม่ต้องพูดถึงฝ่ายศัตรูแม้แต่ฝ่ายของพวกเขาเอง ก็ยังต้องร่วมมือกันตัดสินใจกับขุนนางอีก8 คน เรื่องต่อไป ผู้อาวุโสหยวน เริ่มวาระต่อไปทันที ต้องจัดงานฉลองใหญ่ เพื่อฉลองให้แก่การกำเนิดของขุนนางคนใหม่ตามธรรมเนียม การกำเนิดของขุนนางเทพนั้นพิเศษมาก สำหรับค่ายสิ่งมีชีวิตหุนหยวน โดยกำเนิด แม้แต่การเกิดของบรรพบุรุษหลายคนก็ไม่อาจนำไปสู่การเฉลิมฉลองใดๆ ได้มีเพียงการเกิดของสิ่งมีชีวิต อมตะ ที่สามารถมีที่นั่งในดินแดนแห่งนิรันดร์เท่านั้น ที่สมควรได้รับการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ ขุนนางทุกคนได้รับความสนใจจากพื้นที่หุนหยวนอันไร้ขอบเขต และย่อมมีที่นั่งในดินแดนแห่งนิรันดร์จึงเป็นที่มาของการเฉลิมฉลอง เรามาทวงคืนดินแดนกันก่อน หลัวเฟิงกล่าว ดินแดนผู้ฝึกตนของเรามีกลุ่มโลก 3,600 กลุ่มซึ่งหลายกลุ่มยังไม่ได้รับการทวงคืน เมื่อดินแดนถูกทวงคืนแล้ว เราจะจัดงานฉลองกัน เอาล่ะงั้นเอาตามความคิดของเจ้าละกัน ผู้อาวุโสหยวนพยักหน้า สิ่งสำคัญอันดับแรกของเราต่อไป คือการทวงคืนดินแดน เจ้าเมืองทั้ง8เริ่มหารือกันอีกครั้ง ภายในใจพวกเขามีความเห็นที่แตกต่างกัน ภายนอกพวกเขายังคงยืนหยัดร่วมกัน แม้แต่บุคคลสำคัญอย่างจิน และนายกู่ ก็เข้าใจดีว่าค่ายฝึกฝนได้ให้ความช่วยเหลือพวกเขามากเพียงใด แผนการทวงคืนทั้งหมดถูกจัดทำขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยมีภารกิจมอบหมายให้เทพทั้ง8คอนอดินแดน ต้นกำเนิดคฤหาสน์ถ้ำทะเลจันทรา ในขณะนั้นเหล่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง มารวมตัวกันอยู่นอกคฤหาสน์ถ้ำ พวกเขาตื่นเต้นกันมาก พูดคุยเป็นกันเอง และรอคอยที่จะเข้าเฝ้าขุนนางเทพ หลัวเฟิง ครั้งสุดท้ายที่ข้าพบท่านท่านเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตครึ่งหุ่นหยวน ในเวลาไม่ถึง 2,000 ยุค ท่านก็บรรลุจนถึงจุดสูงสุดแล้ว แม้กระทั่งยุติสงครามได้ ชายชราร่างเล็ก เฉิง รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ท่ามกลางกลุ่มสหายจำนวนมาก พวกเขาเป็นสมาชิกของกลุ่มสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง จากกลุ่มโลกมืด ในอดีตกลุ่มโลกมืดนั้นดูไม่ค่อยโดดเด่นนัก บัดนี้กลุ่มโลกมืดคือบ้านเกิดของท่านหลัวเฟิง มันคือ ดินแดนสมบูรณ์ของท่านเทพหลัวเฟิง กลุ่มโลกมืดของเราได้กลายเป็นดินแดนสมบูรณ์ของท่านหลัวเฟิงแล้ว มันจะเจริญรุ่งเรืองเป็น10 เท่า 100 เท่าในอนาคต พวกเราเพื่อนร่วมชาติของเขาก็จะถูกใช้งานอย่างหนัก เช่นกัน นอกเขตแดนสมบูรณ์ กลยุทธ์ปล่อยอิสระก็ถูกนำมาใช้ ด้วยการถือกำเนิดของท่านเทพหลัวเฟิงคนใหม่ ดินแดนก็ถูกแบ่งแยกออกเช่นกัน ดังนั้นมีเพียง ดินแดนสมบูรณ์ เท่านั้นที่ได้รับความสนใจอย่างเต็มที่จากท่านหลัวเฟิง นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างมหาศาล นอกจากสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงกว่า 10 ล้านตัวแล้ว ยังมีสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกอีก 23 ตัวรออยู่นอกคฤหาสน์ถ้ำ เทียนหลางเคอเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก 23 ตนนี้ ท่านเทียนหลางท่านเป็นเพื่อนร่วมชาติของท่านเทพ ในฐานะสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก เพียงหนึ่งเดียวที่เกิดในกลุ่มโลกมืด ท่านจะต้องถูกใช้งานอย่างหนัก โดยท่านเจ้าเมืองอย่างแน่นอน สหายข้างกายกล่าวด้วยรอยยิ้มยินดี ข้าเชื่อว่าในบรรดาตำแหน่งผู้ตรวจการหลัก3ตำแหน่ง ท่านจะต้องได้ตำแหน่งหนึ่ง สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกอื่นๆ ส่วนใหญ่มองเทียนหลางเคอด้วยความอิจฉา ท้ายที่สุดแล้วการเป็นเพื่อนร่วมชาติกับท่านเจ้าเมืองก็หมายถึง การถูกใช้งานอย่างหนัก ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา การมาเยือนดินแดนต้นกำเนิดครั้งแรกของท่านเจ้าเมือง สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง จากกลุ่มโลกเดียวกันกว่าหมื่นคนไปเข้าเฝ้า แต่เทียนหลางเคอผู้นี้กลับไม่ไป จู่ๆ คลื่นที่มองไม่เห็นก็ซัดเข้ามา สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกทั้ง 23 ตนต่างเงียบลงรู้สึกถึงความไร้ค่าของตนเองภายใต้รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวชายในชุดดำและผมสีดำลงโผล่ออกมาจากความว่างเปล่า เทียนหลางเค่อมองไปยังที่แห่งนี้มองเห็นหลัวเฟิงเป็นครั้งแรก ในฐานะสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมระดับโลกที่เกิดในดินแดนสมบูรณ์เขาจะอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของหลัวเฟิงตลอดไปในชั่วพริบตาสวัสดีท่านเทพ สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกทั้ง 23 สิ่งมีชีวิตต่างทำความเคารพอย่างสูงสวัสดีท่านขุนนางเทพ สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงกว่า10 ล้านแต่ละตัวล้วนให้ความเคารพอย่างสูง เมื่อเผชิญหน้ากับร่างแท้จริงของขุนนางเทพเท่านั้นจึงจะเข้าใจถึงช่องว่างอันกว้างใหญ่ เปรียบเสมือนช่องว่างระหว่างตนเองกับพระเจ้า ตอนนี้ช่องของผมมีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ผู้ที่สมัครสมาชิกจะมีป้ายยศติดชื่ออีโมจิพิเศษโดยเฉพาะของช่องนี้ และสิทธิพิเศษที่จะมาเพิ่มอีกในอนาคต เดือนละ 25 บาท สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา และขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนจากผู้ฟังเสมอมา